เอมี่จะถามของพิเศษ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง peace zila นะครับ
เออ
มาต่อจาก part ที่แล้วเบสเบสเจออะไร
ก็จะจะปิดเซิร์ฟจะปิดเซิร์ฟใช่ไหมครับ
เออ เจอเหล็ก
อ่า
กับเจอ
โอเคจะ
พี่พี่เดอะสตาร์
on on ตอนกี่โมงอะครับ
What the
ทุ่มหนึ่งโอเคพอๆกันแหละครับก็เดี๋ยวผมก็ ไปพักหาอะไรกินแล้วก็ทุ่มหนึ่งเจอกัน นะ
ฮอตจะหมดแล้วอ่ะกลับไป
เดี๋ยวจะขอค่ากิชี่ตรงเนี้ย
หมดเลยอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวขึ้นเลย รู้ใช่ไหมทางขึ้นอยู่ไหน
ได้ของมาเยอะแล้วอ่ะ จาก part ที่แล้วเราได้ของมาโคตรเยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วกลับ
แต่ part นี้พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าผมเปิดกล้องนั่นเองนะครับ
โอ้ช้า
พานี้พิเศษหน่อยครับ พิเศษใส่ไข่
อุ้ยมีทางตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่แต่ยังไม่ไปอ่ะ กลับก่อนดีกว่า
อุ้ยมีเหล็กด้วย
อ้าว what the
ขอแวะแป๊บ
อ้าวเกมอะไร
<coughs> สบายเลย
ว่าแต่มาขึ้นทางไหนนั่นน่ะ
ทางนั้นเนี่ย
นั้นแล้วมันทางไหนแล้วโอ้ยเลยตกใจหมด
ฮะตกใจใคร
creeper
อ่ะปีโป้ปีโป้ไม่ได้เล่นนะ
โอเคผมกดออก
creeper
เอ้ยอะไรเขียวเขียว
creeper กำลังตามมา เราทำโกลันเลยเรารีบไปละ เล่นมาตั้งแต่คลิปแรก เราทำโกลันเราวิ่งมาเลยตอนนี้ เกมก็แหลก
ไม่ไม่หนาวหรอก
เอาหรอ ไม่ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คีเปอร์
หนาวเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
ไม่ ไปล้างจานหมด
เฮ้ยตรงนี้มีเหล็กตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
แล้ว
ไม่ทำอะไร
เล่นไหมครับอัดคลิป
เนี่ยลองเข้าเลย
เออเออก็อัดเจอได้ลง
มาดิ เฮ้ยจะตายเดสเดสช่วยด้วย
อุ้ย อุ้ย ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เกล เฮ้ยล้อมมันไว้ด้วยเดี๋ยวเราอ้อมหลังไป
ไอ้ดักเอ้ยเอาเลย ลากหัวมัน เออไอ้โง่ ไป ลากหัวคมๆทีมเวิร์กจริงๆเลยเลย
แล้วหัว
จะตายแล้วเมื่อกี้
โคตรโง่
อย่างโง่เลย
ไม่มองหลังเลย
ลากหัวคมๆเลย ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
โอ้ย
โหทางขึ้นทางลงก็ประหลาดแฮะ โหอะไรเนี่ยทางอย่างมั่วเลย creeper ก็อยู่ตรงนั้นตายแล้ว Skibidi Toilet and creeper เลย แล้วว่าเรารอด เคเรารอด creeper ตามเรามาไม่ได้หรอก อ่อน creeper อ่อน
นี่คือสายทานแล้วเป็นน้ำ
ข้าวหรือกล่อง
แหลกแหลก กลับบ้านเรา
อุ้ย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 กับล่วงกับล่วง
เกมแหลกเล่นแล้วไม่สนุกเลยบ้างเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านไป
เอ้ยไก่ไก่กระโดดลงมา อ้าว อุ้ยอู้
รู้สึกว่าเกมแหลกขอกลับบ้านไปนี่ ไปตั้ง
อุ้ย กระโดดขึ้นมาเจอ creeper งงเลย อืมไอแก้ว
ยังไงวะ มันเกี่ยวป่ะเนี่ยไม่เกี่ยวอ่ะ อ๋อนี่คือมุมมองที่เราเห็น อันนี้ไม่เกี่ยววะเนี่ย ตั้งค่าไหม หกสิบ
creeper ระเบิดโอ้
Skibidi Toilet and creeper
โอ้ยร่วง
ปรับอะไรไม่ได้เลยฮะ ปรับไม่เป็นปรับไม่ได้วะ <laughs> ไอเบส
ไร
เราว่าวันนี้
เอาท็อตหน่อย
วันนี้เดี๋ยวเราไปตัดไม้ด้วยกันเลยดีกว่าโอเคไหม เดี๋ยววันนี้ทำขวานเหล็กไปเลย เพราะว่าวันนี้เป็น อี พี ตัดไม้
ก็ อี พี แห่งการตัดไม้
เราจะตัดไม้ทั้งวันเลยวันนี้มาดิ
แน่จริงก็ทำถ้าไม่แน่จริงก็ไม่ต้องทำ
อะไรไม่ได้พูดคำนี้ไม่มี
โอ้ยเอ็ม เอ็ม เอ็ม ซี รักกันเมื่อกี้โอ้
เองมาช่วยหน่อยไม่งั้นเราแยกบ้านเลย มาช่วยกันหน่อย
ก็กำลังหาอยู่แป๊บนึงกำลังเก็บของหาของอยู่
เอ้ยหรือที่มันติดกันเลยถ้ามันจะทำนี่ ใช่แน่เลย
เพิ่มชั้นสองขึ้นมาไหมล่ะ
ใช่ไงเนี่ยเราหาไม้เพิ่มเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นเลย
เผื่อ อี พี หน้าด้วย
ใช่ไม้ตัดได้แค่นี้ก็ตัด ตัดให้ไม้แหว่งเลย
เอ๊ะถ้ำที่เราไปกันมีลาวาปะ
คือทำไม
เออดีเลยจะได้ทำนี่ ที่ปั๊มหิน
เฮ้ย เฮ้ยมีผึ้งด้วยฮะ ผึ้งนะน่ารักอ๋อนี่ไงทางนี้ ไม่มีเกาะลอยฟ้าด้วย แต่ว่าใกล้มืดแล้วกลับบ้านก่อนดีกว่า
ขอทำไอ้นี่หลังมาเลย
ได้ไม้มาสี่สิบสี่ สี่สิบสี่คูณสี่ก็ได้ทำได้จำนวนไม้ที่เราจะได้มา หนึ่งสแต็ก สองสแต็ก อืมได้ประมาณสามสแต็กประมาณนะ นี่เหลือไม้ที่ยังไม่ได้ปักเลย โหได้มาเมื่อไหร่ stack เลยอ่ะ มาสี่ห้า stack อ่ะ
เร็วรอเร็วเดี๋ยวมันเกิดอุ้ยมันเกิดแล้ว
เบส โหแล้วจะตาย
อย่าอย่าเกเรา
<laughs> จะตีกลับก็ตีไม่ได้ชีวิต แบบ ตีกลับบ้างเถอะจะตายอยู่แล้วไอ้นี่ก็ตี เปลืองของกิน ไอ้นี่ก็ไอไม่หยุดเลย ไปทำบ้านก่อนนะเองไปไหนก็ไปเลย ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป
เราจะทำฟาร์มเหล็ก
เองก็ไปไหนก็ไป
ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มเหล็กฟาร์มแล้วฟาร์มหิน
ปึ๊บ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  เขียนได้อยู่ ได้ดิ อืม มาเนี่ยแหละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อืมทำเป็นแบบได้ถุน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวไปเอากระจกมาแล้วก็มาเผา หนึ่งสองสามสี่ห้า อือฮึ สามสี่ อือฮึ เราจะทำบ้านแนวแบบแปลกๆหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอย่างนี้แหละแล้วก็ต่อไป เราไม่ค่อยเก่งสร้างบ้าน เก่งเรื่องแบบสร้างอะไรแปลกๆโอ้สวยไหมเอามาสแต็กเดียว ตอนนี้นะครับผมว่าจะทำบ้านชั้นสอง ส่วนเบสก็จะไปทำฟาร์มหินซึ่งฟาร์มทำทำไมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าหินแถวบ้านก็เพียบเลย
จำเป็นต้องใช้
มันก็ไปขุดแถวบ้าน
เผื่อขี้เกียจลงเหมือง
ทำไมบ้านดูตลกวะ เอาไม้มาเยอะเลย
เจอลาวาแล้ว เจอลาวาแล้วเจอลาวา
ไม่ใช่ไหมเพื่อน <laughs> เออ แบบ
ดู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  ดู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 
เอาทำเอียง เอียงวะ
อ๋อแวะมาเจอเหล็กพอดีขอยืมเหล็ก
มันไม่ตรงวะ อ๋อบ้านมาทำมาเป็นอย่างนี้ เป็นงั้นเอากระจกมาเลย
ตึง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 
เออ อืม
เออลืมไปขุดหินเพิ่มด้วย อุ๊ย พีชในตัวพีชมีหินอยู่ปะมีหินเยอะปะ
ไม่มีเลยมีนิดเดียวมีหนึ่งก้อนอ่ะเอาปะล่ะ
เอาเอา
เออได้ หย่อนไว้หลังบ้านนะ <laughs> เออโยนลงหลังบ้านแล้วอยากเอาก็เอาหนึ่งก้อนอ่ะ ไม่ใช่หนึ่งกองนะหนึ่งก้อนหนึ่งอันอ่ะ บ้านทรงอุนจิสไตล์สไตล์แบบสไตล์ยุคดั้งเดิม
ตายพิซิล่า
บ้านอุนจิสไตล์พิซซิล่า
โอ้ ลีเชต อ้า
นี่ มึงดูบ้านเราดิ บ้านที่เราจะอยู่กันสอง
อุตส่าห์ทำตั้งนาน โอ้ยจบแล้ว
ทำไมอ่ะ
เว้ย
<laughs> เรียบร้อย โอ้ยมันเป็นพิวดีพายเหรอ PewDiePie
ย้ายจุดเลย อ๋อลืมไปโอ
ได้เลยเบสก็คือซีเรียนไปเลย
้ย
โอ้ยมือเออ มาเองอ่ะ บ้านสไตล์อุนจิเราได้ละ
คิดไปค่ะ บริการที่ไปค่ะบริการที่ไปค่ะ บริการที่ไปค่ะ
อืม
บริการที่ไปค่ะ
หนังอินเดีย เบสอย่างนี้ได้ปะ แล้วก็แบบ แบบ ไหนเพียบ รวยเลย ต่อไปเดี๋ยวทรายมา เบสขึ้นมาดูชั้นสองหน่อยก็ได้เปล่า
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราไปตักทรายมาก่อน เอาทรายมาเผาทำเป็นกระจก ประมาณนี้ แถวนี้มันจะมีทรายไหมล่ะ เออว่ะเออมันจะมีทรายไหมเนี่ยแถวเนี้ยเอ็งเคยเห็นทรายไหมแถวเนี้ย เอ้ยตรงนั้นไม่อยู่
มันจะมีน้ำแม่น้ำไปเมทะเลอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ย
น่าจะมี
เจอละเพียบเลย แต่ไม่ สวัสดีจ้ะน้องแกะน้อย
พี่จ้าพี่พี่ peace zila
<laughs> แกะพูดได้
โอ้โห
อุ้ย โดมิโนเลย โดมิโน
โอ้ ว้าวบอมบัสติกไซ บริบอมบัสติกบอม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 
ตอนนี้มือถือเราร้อนจี๋เลย
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรไม่รู้แต่ร้อนมาก แป๊บนึงนะ
โอบอมบัสติกใส่ โอ้ บริบอมบอมดีบริบริ
ร้อนจี๋ คุณที่ทำให้คนอยู่นะคนนี้เลยนะ
โอ้ย we are โอ้นั่นไงเหรอทะเลทราย
มาดูจ่าเบส ตรงนั้นมัน หมู่บ้านอะไรไม่น่ามีนะ
เฮ้ยเรารู้เลยว่าตรงนี้น้ำมันมาจากไหนในเหมืองของเราอ่ะ
ไม่ไหนอะมาจากทะเลอะ
มันมาจากมันมาจากทะเลที่ที่พีชกำลังขุดทรายอยู่อ่ะ
ใช่ไงเพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้สุดยอดไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
มันเกลียดบ้านหลังนั้นมากเลยนั่นแหละบ้านแหว่ง
อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ โอ้ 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 โอ้
ใครมันจะทำประตู Nether ไว้ตรงนี้วะ
โอ้
ประตู Nether
ก็ทำอันนั้นผิดไง
นึกว่าประตู Nether
<laughs> ชิ้นส่วน
เหี้ย
Nether
peace zila Channel เลย
เราว่าเราจะเปลี่ยนพื้นอ่ะขอทุบพื้นออก ได้ปะ
ได้ได้ เอาไม้ไปเดี๋ยวให้ไอเอาไม้ไปไป
ไม่ใช่พื้นไม้เอาคนละพื้นกัน
เอาพื้นอะไร
อ๋ออ๋อโอเค
พื้นหินเหรอ อ๋อ
อุ้ยร่วง
เฮ้ยคุณเชื่อเรื่องตำนาน ตำนานถ้ำลับใต้บ้านไหมเดี๋ยววันนี้พีชจะเล่าให้ฟัง แล้วเสร็จ เลยนะมันแว่นตา แล้วเสร็จ Skibidi Toilet เลย วิวินึกว่า ไอเบสซัมบี้เต็มเลย เบสซัมบี้หน้าบ้าน
โอ้ อุ้ยมีซอมบี้สีขาว
ซัมบี้ Skibidi Toilet เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ตีได้
มี
ไม่ได้เลยว่ะ
ฮะ
เราว่าเราตีได้
แต่ละเจ้าแก่
<laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวไปช่วยเบส ไปช่วย
ขอบคุณ
ไอ้เบส
เอ้า
เรียบร้อย
แกฆ่าเพื่อนฉัน
ไอ้ซอมบี้มันเอาเกาะเราไป
ซอมบี้ถือ
โอ้โหย
ซอมบี้ถือดาบซอมบี้ใส่เสื้อเกราะถือดาบ
โอ้ดาบก็ดาบเราไอ้ ซอมบี้บ้า โอเค
มอมมี่บอมบอมมาสิบอมมาสิโอ้
ลืม มันไม่กดย่อมันเจอกันไงเอาดาบนี่มันเจอ เดี๋ยวเจอเลยเป็นโต้คาร์ลอส
บอมมี่บอมมี่บอมมาสิ
เดี๋ยวเจอรอบนี้เรามีเกาะเหล็ก นอนก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวนึงอะไรกับบ้าน อะไรอ่ะอ๋อไม่ ไม่นะบ้านฉัน
เรามีดาบเหล็กแล้วมาดิ
ช่วยแล้ว ไม่นะ
ไม่นัด มาดิ มาดิ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอ้าไอ้เบสคีเปอร์
อีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอ้ยกูเลยกูเลยกูเลยเราดูให้อยู่เราดูให้อยู่
อืม
โอ้โหบ้าน
เดี๋ยว
ก่อนนี้ว่า
เดี๋ยวหนึ่งโอ้ยไม่นะ อุตส่าห์ทำมาตั้งแปดปีอ่ะมันระเบิดแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โหน่าเสียดายอะทำมาตั้งแปดปีอ่ะมันมาพังอ่ะ
ใกล้ทำพังอ่ะ
ไม่ท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาดิที่ทำขาดิไม่เป็นไร ขานี่เอ้ยกระดูก
ำโอ้ยจะตายจะตาย
โอ้โหที่เราจะตายเลยไม่โวกเวกโวยวายมาเลย
อืม
เดี๋ยวครับต้องขอเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาหินจากฟาร์มฟาร์มเบสซากุระคุง
สกุลครูเออ อย่าเรียกผิดนะเออต้องสกุลาคุง
เบสซากุระคุง เบสซิ่งมาเต็มแล้วเนี่ย ใต้นั้นก็เอาเหรอถามอ่ะ
ฮะ
มาตีมันก่อนไหมมอนแถวบ้านเพียบเลยเฮ้ย creeper ไอเบสไอเบสไอเบส creeper
ไม่
มาดิเป็นล้างบาป เป็นล้างบาปไปแล้ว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  โอ้ โอ้ไอ้นี่นี่ เอวิวันนี้ไม่ตั้งฟูไฟจริง เองจะเล่นแมงมุมทำไมแล้วเปลืองเกาะเปลืองเกาะ
เอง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 ดูตรงหน้าต่าง
ไหนทำไม แมงมุมอ่ะดิ creeper อ่ะ เอ้ยเรา นอนก่อนนอน
ของเลเวล
เอ้ยจะตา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 ย เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันนอนได้ไหมเนี่ย
แล้วตัวที่อยู่หน้าบ้านคือตัวอะไรอย่าเปิด
เปิดได้ดิประตูเราเราเปิดได้
แล้วเองดูด้วยตัวอะไรอยู่หน้าบ้าน
ตัวเขียวๆมีสองขาเลย
เอาธนูมายิงให้มันจบๆไป
โอ้ยเปลืองไม่เอา เสียดายทะเลเยอะเลย เองก็ยิงมันบนบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวะ แอะ ไปแล้ว โอเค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  ของวันต่อมา
เก้า โอ้โหลอย
น้องตายแล้วยกเว้นน้องเขียว ไอ้เบส
ไลท์เดี๋ยวเดี๋ยวครับของอ่ะ
ไอ้ตีละ ทำกระจกเองเลยไม่ช่วยแล้ว
ขอโทษคุณพี่คุณพี
ไม่ไอ้ไปขุด
่
เดี๋ยวไปขุดกระจกเพิ่มก่อนมันไม่
เอ้ย
ไอ้เบสตี creeper แค่นี้ก็ไม่รอดจะทำอะไรได้นะถาม อย่างงง เดี๋ยวไปหากระจกมา เอ้ยเราขอลองตีหน่อยดิไอลองไอกันไว้เองกันเองกันเองกันหน่อยเราอยากลองตี เอ้ยเดี๋ยวตีพร้อมกันเดี๋ยวก็ตีพร้อมกันมันมันจะบินได้ไหม
เอ้า
มาสามสองหนึ่ง
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้า
สามสองหนึ่ง เพราะว่ามันก็ต้องบินได้
เอ้าอะ ก็ทำอย่างเงี้ย
เพราะอย่างนั้นถ้าเราจะ
เอ้ยเรา ขอ ขอ ขอลองหน่อย เอ้ยอ่ะขอลองหน่อย ฮะ
อะไรเนี่ยพูดเลย เดี๋ยวเกาะพัง
เอา
เอ้าไอ้เบส โอ้ยเบสเวลเรา
อืม
ไปไว้ว่าใจพวกเขา
อืม อืม อืม
มาปิดคลิปดีกว่า ตายตายแล้วตายแล้ว มาปิดคลิปดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้สำหรับที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ไปเลยนะครับไปเลยปิดคลิปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เย้ เย้
อืม
เย้ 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 ไปยิงให้โดน ไปแล้ว เฮ้ยโอเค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 
อะไรพังอ่ะ